สวัสดีครับ ผมบิวตี้นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาพูดถึงนะครับว่าทำไม ผมถึงเลือกที่จะถ่ายคลิปด้วยกล้องวีดีโอ Mini DV นะครับ แล้วทำไมถึงต้องเป็นเทป Mini DV ด้วยนะครับอ่าที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็คือเป็น กล้องวีดีโอเทป Mini DV ที่ผมมีอยู่ตอนนี้นะครับที่ใช้งานจริงๆตอนนี้ แล้วก็ม้วนเทป Mini DV ที่ผมมีอยู่นะครับ อ่า ถามว่าทำไมผมถึงต้อง ถ่ายคลิปด้วยกล้องวิดีโอ Mini DV คือเป็นเพราะว่าผมเนี่ยอยากจะถ่ายคลิปโดยที่ อยากจะให้ได้ภาพเป็นแนววินเทจนะครับ ก็เลยลองสรรหามาถ่ายนะครับ คือบางคนเนี่ย ก็ถ่ายคลิปด้วยกล้องดิจิตอลเนี่ยแหละครับ แล้วก็ ถ่ายด้วยกล้องมือถือ แล้วก็ถึงเอาไปแต่งในคอมหรือว่าเอาไปแต่งในแอปมือถือต่อให้มันได้ภาพแบบวินเทจนะครับ คือถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเหมือนกับมันเป็นแบบปรุงแต่งซะมากกว่านะครับ คือผมอยากจะได้เป็น โทนภาพแบบวินเทจจริงๆเลยนะครับ แบบไม่ปรุงแต่งอะไรเลย ก็เลยตัดสินใจที่จะลองถ่ายคลิปด้วยกล้อง วีดีโอพวกนี้นะครับ แล้วทำไมถึงต้องเป็นกล้อง เอ้ยทำไมถึงต้องเป็นเทป Mini DV คือตั้งแต่สมัย นานมาแล้วเนี่ย การอัดคลิปอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะใช้เทปที่พัฒนามาตามยุคสมัยของมันนะครับ ก็มีตั้งแต่พวก วี เอช เอส วี เอช เอส ซี เอส วี เอช เอส ประมาณเนี้ยนะครับไอ้พวกนี้ก็จะเอาไว้ใช้ถ่ายรายการโทรทัศน์รายการทีวีเก่าๆนะครับ แล้วก็ ถูกพัฒนามาให้เล็กลงมาอีกนะครับ ก็เป็นพวก วิดีโอแปด ไฮแปด นะครับ แต่ว่าพวกที่บอกมาทั้งหมดเนี่ย อันนี้คือยังเป็นระบบอนาล็อกอยู่นะครับ แล้วก็เสียงเนี่ยสามารถเลือกได้ทั้งโมโนแล้วก็สเตอริโอนะครับ แล้วก็ถัดมาอีกหน่อยนึงก็เป็นดิจิตอลแปดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบดิจิตอลเป็นเสียงแบบสเตอริโอแล้วนะครับ แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยคือมันยังหายากนะครับสำหรับผม ถัดจากดิจิตอลแปดมาก็เป็น Mini DV นะครับ Mini DV นี่ก็จะเริ่มเล็กลงมาแล้วนะครับ แล้วก็เริ่มหาง่ายขึ้น แล้วก็ ทำให้ผมเนี่ยตัดสินใจที่จะ เลือกถ่าย คลิปแนววินเทจด้วยกล้องแล้วก็เทป Mini DV นะครับ เพราะว่ามันหาง่าย อ่า แล้วก็ กล้องที่ผมใช้งานอยู่ตอนนี้นะครับ ที่ใช้งานอยู่จริงๆตอนนี้ก็จะมีอยู่สองตัวนะครับอ่า ก็จะมีตัวนี้นะครับเป็น Canon ไอ เอ็กซ์ ซี ดี วี เอ็ม สาม หรือว่า Optura สี่ร้อย นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คือ Canon เอฟ วี เอ็ม หนึ่งร้อย นะครับ ใช้เทป Mini DV เหมือนกันทั้งสองตัวนะครับ ทั้งสองตัวนี้ก็จะใช้แบตก้อนเดียวกันนะครับ ก็คือจะเป็นแบตอันนี้นะครับ เอ็น บี สอง แอล นะครับ คือตอนที่ผมใช้ตัว Optura สองร้อย เอ็ม ซี นะครับ หรือว่า เอ็กซ์ ซี ดี วี เอ็ม เนี่ย ตัวแรกที่ผมใช้ถ่ายคลิปเนี่ย ตัวนั้นมันจะใช้เป็นแบต บี พี ห้าหนึ่งหนึ่ง เอ นะครับ แต่ว่าตอนหลังเนี่ยตัวนั้นมันพังไปนะครับ แบตก้อนนั้นเนี่ยก็เลยวางเอาไว้เฉยๆนะครับ ไม่ได้ใช้อะไร ตัวนี้นี่ก็คือเท่ากับว่าผมใช้ ก้อนเดียวเลยนะครับ ใช้ก้อนเดียว คือจะได้ไม่ต้องซื้อหลายๆก้อนนะครับ แล้วก็ เวลาอัดคลิปเนี่ยใช้ คือชาร์จจนเต็มเนี่ยถ่ายได้เกินหนึ่งชั่วโมงแบบสบายๆเลยนะครับ คือผมชอบถ่ายคลิปแบบ ยาวต่อเนื่องเกินหนึ่งชั่วโมงด้วยนะครับอ่า ทีนี้มาถึงม้วนเทปกันบ้าง เทปที่ผมมีอยู่ตอนนี้ที่ใช้จริงๆมีอยู่ห้าม้วนนะครับ เนี่ยนะครับก็จะเป็นม้วนอันนี้เป็นโซนี่นะครับอันนี้เป็นม้วนที่เอาไว้ test กล้องก่อน ที่จะเริ่มใช้งานจริงนะครับคือจะ test ก่อนว่า ระบบเทปของกล้องเนี่ยยังโอเคอยู่หรือเปล่านะครับ เทปยังเล่นได้ปกติหรือเปล่า ภาพขึ้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะใช้ม้วนเนี้ย test นะครับแล้วก็ อีกม้วนหนึ่งนะครับอันนี้เป็นม้วน Panasonic นะครับอันนี้จะเอาไว้เป็นม้วนสำหรับล้างหัวเทปนะครับเวลาหัวเทปสกปรกนะครับ หรือภาพขึ้นแล้วมันเหมือนกับมีเส้นๆขวางตามภาพนะครับก็จะใช้ม้วนเนี้ยล้างหัวเทปนะครับ อ่า แล้วก็ที่เหลืออีกสามม้วนก็จะเป็นฟูจินะครับ ที่ใช้ไปแล้วเนี่ยมีม้วนหนึ่งอีกสองม้วนที่เหลือยังอยู่ในซีลครับยังไม่ได้แกะ ก็จะมีม้วนเนี่ยนะครับที่เอาไว้ถ่ายคอนเสิร์ตม้วนนี้นี่ถ่ายไปแล้วหลายครั้งนะครับถ่ายทับๆกันหลายครั้ง อ่า แต่ก็ยังใช้ได้ปกตินะครับ แล้วก็อีกสองม้วนที่เหลือจะไว้ถ่าย vlog ม้วนหนึ่งนะครับแล้วก็เอาไว้ถ่าย กระจุกกระจิกจิปาถะอีกม้วนหนึ่งนะครับคือยังไม่ได้กำหนดว่าเป็นอะไรนะครับก็เลยกะว่าแบบ ถ่ายแบบกระจุกกระจิกจิปาถะไปก่อนนะครับอ่า ถ้ากำหนดได้แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับอ่าทั้งหมดนี้ก็เป็น เทป Mini DV ที่ผมมีอยู่ แล้วก็กล้อง วีดีโอเทป Mini DV ที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับ เหตุผลที่ผมใช้ กล้อง Mini DV ถ่ายคลิป แล้วก็ทำไมถึงใช้เทป Mini DV นะครับ โอเคครับ ผมบิวตี้ก็ขอจบคลิปเท่านี้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Like แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อ่ะโอเคครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ